ด้วยผลงานวิจัยที่โดดเด่นและเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้คนจำนวนมาก อีกทั้งยังได้รับการยอมรับในวงการวิชาชีพ ทำให้บุคลากรผู้นี้ได้รับการคัดเลือกบุคลากรสายสนับสนุนผู้มีผลงานดีเด่นประจำปี 2557 จากปขมท. ผลงานที่ทรงคุณค่าดังกล่าวได้แก่ การได้เข้าร่วมภาคีเครือข่ายลดบริโภคเค็ม และรับผิดชอบดำเนินโครงการเครือข่ายความร่วมมือการพัฒนาและปรับสูตรอาหารให้โซเดียมลดลงเพื่อคนไทยมีสุขภาพดี ซึ่งนับว่าเป็นผลงานที่มีคุณค่าตอบโจทย์การสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่คนไทยและสังคมไทย
อาจารย์ก็ มุ่งเน้นนะคะจะให้ได้งานวิจัยที่เสริมสร้างสุขภาพประชาชนนะคะแล้วก็สร้างองค์ความรู้ใหม่ๆสร้างนวัตกรรมเพื่อที่จะ เป็นประโยชน์ต่อประชาชนนะคะโดยเฉพาะการถ่ายทอดเผยแพร่สู่สาธารณะนะคะในรูปแบบต่างๆ
อีกหนึ่งผลงานคุณภาพที่ตอบโจทย์ผู้สูงอายุในสังคมไทยที่มีจำนวนมากขึ้นทุกวัน ผลงานการเตรียมพร้อมด้านอาหารเพื่อสุขภาพเชิงโภชนาการสำหรับผู้สูงอายุจึงเป็นหนึ่งผลงานที่ถูกยอมรับกันอย่างแพร่หลายรวมไปถึงการพัฒนาหนังสือ 84 เมนูอาหารผู้สูงอายุเพื่อสุขภาพ
การทำงานเนี่ยอาจารย์ก็เน้นนะคะในเรื่องของ ความยุติธรรมความโปร่งใสการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็หลักธรรมาภิบาลในการทำงาน ผลงานที่ได้รับรางวัลครั้งนี้อาจารย์ก็ขอมอบเครดิตนะคะให้กับ ทีมงานนะคะทุกคนนะคะคณะทำงานที่ร่วมงานกับอาจารย์ในทุกๆโครงการที่ผ่านมานะคะและรวมทั้งทางสถาบันค้นคว้าพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารนะคะซึ่งก็สนับสนุนการดำเนินงานของอาจารย์นั้นด้วยดีจนประสบความสำเร็จนะคะ
จากผลงานที่โดดเด่นดังกล่าวทำให้นางเนตรนภิส วัฒนสุชาติ บุคลากรฝ่ายโภชนาการและสุขภาพสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้รับคัดเลือกเป็นบุคลากรสายสนับสนุนผู้มีผลงานดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2557